อุ้ยกบจ้ะพี่น้องหั่นน่ะ โอ้เก้า
โทรศัพท์หลุด
ว้าย พี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำใสใส อุ้ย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  พี่น้องเบิ่งเด้อคงสิจกเบิ่งเด้อ มันแบบติงยุกยุกยุกอยู่อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเอาอันดังแข็งออกมาก่อนจ้ะพี่น้องกบดังแข็งด้วยนี่ <laughs> กบดังแข็ง อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่น้อง อุ้ยอุ้ย <laughs> เหี่ยวเจียกเลย นี่กบของแท้จ้ะพี่น้องอันนี้คุดฮูเลขเนาะจ้ะได้เลยนี่อุ้ยว้าย ว้ายเหี่ยวแล้ว เพิ่นว่า <laughs> ให้ท้าเสียมให้มันหมาเถอะนะอุ้ยกบจ้ะพี่น้องหั่นน่ะ ผู้ไทยผู้ไทย ผู้ไทย ผู้ไทยผู้ไทยเป็นอย่าง พี่น้องผู้ไทยหัวเข่าอ่อนหัวเข่าหัวเข่าอ่อน
โทรศัพท์หลุด
โอ้ โอ้ยกบไปจ้ะพี่น้อง เป็นไงว่าแม่นคอนเทนต์นะจ๊ะพี่น้องเว้ยตั้งใจมันรุดมืออีหลีอืม กบหน้าจ้ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งสำนี้เนาะเมื่อยคุบแล้ว ว่าเขาว่าเขาแม่จุนอ่อน นี่จ้ะพี่น้องกบหน้าเนาะจ้ะ นี่ไปเห็ดกินแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ถึงแล้วจ้ะพี่น้องอุ้ยคือเป็นน้ำ เอาเอา อันนี้กบอันดังจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวหนึ่งเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง อุ้ย ป้าพี่น้อง ได้อีกแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าเฮียอีกเลย <laughs> นี่ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องตัวหนึ่งติดกันเลยจ้ะกับตัวเมื่อกี้นี้อุ้ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหากบเลยจ้ะพี่น้องไม่ได้ตั้งใจว่าสิถ่ายพร้อมแต่มันได้พอดีแล้วจ้ะพี่น้องนี่ตัวที่สองจ้ะพี่น้องว้ายว้ายเหี่ยว ว้ายไปแล้วได้แล้วจ้ะพี่น้องตัวที่สองนี่มานคักไอดีจ้ะพี่น้องแบบไม่ได้ตั้งใจเนาะจ้ะ นี่ ลมดีดีมื้อนี้เนาะ กบดังแข็งหมดตัวนี้ โอ้ กบดังแข็งจ้ะพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่ ไปปนกินแซ่บๆกบดังแข็ง <laughs> กระปูจ้ะพี่น้องอันนี้ตัวเมตัวเมเบิ่งจังใดนี่เด้อจ้ะพี่น้องมันสิมีนี่ เป็นแบบหน้าท้องเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ข้างหน้า
กระเตียว
ถ้าตัวผู้ ตัวผู้สิเป็นแบบเหมือนกล้าม <laughs> เป็นอยู่ทางกลางเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นแบบกระเตียวทางทางขอบแบบนี้ พี่น้องได้อีกแล้วแต่กุ้งบ่ได้ถ่ายไว้นี่ตื้นตื้น ค่ะจ้ะพี่น้องมาเบิ่ง ตื้นตื้นหนึ่งได้จ้ะขนาดน้ำใสๆบ่ได้เลิกได้จ้ะพี่น้องคุดสามสี่บาทเองนี่ ตัวที่สามจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยใหญ่แต่ว่ามันตื้นอู้น้ำออก แต่ว่าตื้นดีดีจ้ะพี่น้อง ที่สามตัวแล้ว